ชานเกมเมอร์
เฮ้ยแสงสีสวยอ่ะ สุดยอดอ่ะเฮ้ย โอ้ยจะโอ้ อีกแล้วอีกแล้วนะ โอ้โหนิดเดียวก็เอา มันไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วฮะ After Hill ฮะแบบคนไทยฮะมาอธิบายฮะ คุณเป็นผู้ชายอายุ 22 ปี ที่ตัดสินใจไปพักผ่อนกับพี่ชายของคุณ จอห์นเข้าไปในป่าลึกของแมรี่แลนด์ ในบางจุดพี่ชายของคุณทรุดตัวลงในช่วงกลางทางเดิน รถถูกทิ้งไว้ โดยไม่มีใครดูแล และคุณไม่สามารถขับรถได้ มันปะทะเข้ากับกำแพงไม้ และคุณสังเกตเห็นว่ามันล้มลง มันชนกับต้นไม้ คุณสังเกตเห็นว่าพี่ชายของคุณตื่นขึ้นมา แต่คุณเริ่มรู้สึกแปลกๆ คุณได้ยินเสียงดังและน่ารำคาญ ซึ่งรบกวนหัวของคุณ และมุมมองของคุณกลายเป็นพร่ามัว ตอนนี้คุณตื่นขึ้นมา คุณรู้ว่าจอห์นไม่ได้อยู่ที่นั่น คุณควรไปหาเขา น่าสนใจฮะ เลยดีกว่า After Hill อ้าว อ๋อหน้าเมนูโอเคฮะโทนสีออกแดงๆใช่
I haven't seen my brother for a long time since I entered university.
ฉันไม่เคย เห็นพี่ชายนานมาแล้ว
After years,
หลังจาก หลายปี
I finally found the opportunity to see him.
ในที่สุด ฉันก็พบโอกาสที่เห็นเขา
That is when we decided we should go together on holidays. We had searched for places to go for hours until we found this one.
ตัดสินใจไป เที่ยวกัน หยุดฮะ
It was cheap and it only required a few hours by car. However, in the middle of the journey, something interrupted our way.
โอ้โหตกใจเสียงนี่แหละ <laughs> เยอะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อรถชนแน่เลยตามที่เนื้อเรื่องมันกล่าวไว้ ตาผ้ามัวฮะ อ๋อขยับได้แล้วฮะ อ๋อนี่ไงรถนี่ไงรถ เฮ้ยโอ้โห
What happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่เนี่ย
Where's John?
ตอนไปไหนอ่ะนี่อะไร
I don't think I've been passed out for
รอฉันที่นี่ฉันไปช่วยฉันฉันไปช่วยฉัน รอฉันที่นี่เดี๋ยวจะไปช่วยฉันกำลังกลับมาในไม่กี่นาที จดหมายอย่างนี้ฮะ โอ้ยเจ้าโอกเจ้า เอารถมันพังขนาดนี้ยังร้องได้อีกเหรอ <laughs> เฮ้ยร้องดังซะด้วย คืออะไรอ่ะได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไร นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยได้ achievement ขึ้น อ๋อมันเหมือนกับว่ามีตุ๊กตาให้เราทำลายด้วยฮะ ไปเลยดีกว่าฮะ ว้าว อยากใช้ได้เลยนะฮะเนี่ย โอเคอยู่นะฮะเนี่ย โอ้น้ำตกอันสวยงามนี้มันคืออะไรอ่ะ Welcome to After Hill ครับ
Please, John, come back.
ได้โปรดจอห์นกลับมา
I'm not joking.
มันไม่ตลกแล้วนะ ว้าว ไม่ได้อยู่นะเนี่ย อ๋อกด B เพื่อเอาวิ่งเร็วได้ฮะ ฮะ ผมมือโดนเลยโอ้โห โอ้สั้นแรงเลย อุ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นควันอะไรแปลกๆตามฝาดเปล่า อะไร
John?
จอห์น โรงพยาบาลจิตเวช แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะเอ้ยวะฝีมือคนไทยอ่ะนะแน่นอนนะได้ฮะ เฉยโอเค แล้วฮะโรงพยาบาลจิตเวชครับเธอหิวฮะ เป็นโรงพยาบาลร้างฮะ พี่ชายเราอยู่นี่เหรอ นี่อะไรอ่ะ
Ellie Kedward?
ใช่ฮะ เหมือนมีคนมาระลึกถึงที่นี่อยู่อะมีการจดเทียนด้วยฮะ บานล้างฮะ เฮ้ยนี่ ที่เห็นอะ อ๋อนี่ไง ทำลายตุ๊กตาไม้โอเค อ้าวอาชีพเป็นขึ้นโอเค แต่ว่าเข้าใจถูก <laughs> ไปเลยดีกว่าฮะ
Well, I guess there's no turning back now.
อ๋อจะเปลี่ยนกลับไม่ได้แล้วนะเอ้ย โอเคมาละ ตอนที่3คนเดียว ฉากอุ้ยแสงเงานั่นสิอ๋อใช้ได้อยู่ฮะโอเคฮะ
What?
โอ้ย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  เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอโอ้โหเสียง เฮ้ยไม่ให้แตนตั้งตัวเลยอ่ะเดี๋ยวโอ้ไว้ใจไม่ได้แล้วแมปอย่างนี้เดี๋ยวประมาทไปหน่อย มาถึงก็เอาเลยเหรออะไรอ่ะ
I suppose this is John's marriage ring.
อ๋อเป็น แหวนแต่งงานของจอห์นฮะดูเหมือน เขาจะอยู่แถวนี้
It seems like he's been around here.
ได้ฮะ อ้าว ห้องของโรงพยาบาลเก่าฮะ รถเข็นฮะ ได้ฮะ เฮ้ยจดหมาย
I don't know what happened here, but I'm sure it's nothing good.
เป็นหัวหน้าทีมฮะ ของคนไข้ทั้งหมดครับที่นี่เขาได้ออกไปฮะจดหมายทีมบริหารโรงพยาบาลจิตเวช แต่เงาใช้ได้อยู่นะ ว่าจะไม่มีอะไรอีกใช่ไหม จะมีไหม
Ugh, this place gives me the chills.
รู้สึกขนหัวลุกนะ ใช่ เริ่มขนหัวลุกตั้งแต่ตุ้มเมื่อกี้แล้ว
Locked.
อ้าวล็อกเอ้า อ๋อต้องหาอะไรมาตัดแน่เลย ก็ได้ไหมฮะ
Is that whistling?
นั่นมันเวสลี่เฮ้ยเสียงผิวปาก นายเหรอเวสลี่ เวสลี่ เฮ้ยอะไรนั่นคืออะไร เวสลี่นั่นนายใช่ไหม เวสลี่เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตัวใสๆอ่ะ เฮ้ย เวสลี่นั่นนายใช่ไหมสวัสดีครับตัวใส โอ้ย <laughs> เล่นกูแล้ว ไม่ใช่เวสซี่แล้วล่ะน่าจะเป็นวิญญาณอยู่ที่นี่ วิญญาณพาโลงแน่เลย ต้องเข้าไปสำรวจฮะ น่าจะเป็นห้องขังฮะ
I have. Perfect.
Perfect อ๋อ เป็นครีมตัดได้ครีมตัดแล้วฮะ เราขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะ ซี่เล่นชั้นแล้ว พุ่งใส่หน้าเลย <laughs> นี่นาย โอ้แสงเงา <laughs> ดูแสงเงานั่นสิ นี่เป็นเหมือนห้องขังอะ ห้องขังนักโทษอะ ผู้ป่วยที่แบบมีความรุนแรงสูงแน่เลย มี story <laughs> มี story อะ โอเค เอาว่างเวงวงเวงแปลกๆอะไม่อะไรเลยอะก็ให้มาทำไมไม่มีอะไรเลยเนี่ยโอ้โห นี่ใช่ไหมฮะ ห้องฮะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ้ยนี่ไงนี่อะไร อ๋อ นี่จะมีอะไร มีอะไรฮะ เราต้องเคลียร์ทุกห้องแน่เลยฮะ ให้เราสำรวจทุกห้องฮะ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ โอ้ยเจ้าโอ้โห กำลังเพลินๆแน่ นิดเดียวก็เอานะฮีเตอร์แหมฮีเตอร์จะมาแน่ฮีเตอร์จะมาเสียตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวก็เอาตอนขากลับนี่ใช่ไหม เฮ้ย มีทางเข้าไป เป็นอ๋อห้องน้ำอะ สนิมขึ้นหมดแล้วอะเอา อ๋อไม่มีอะไรเลยไม่มีเลยเจ้าค่ะ เจออีกแล้วเหรอ ไม่น่า กลับก่อน ต้องเอาที่ตัดไปตัดแน่เลย ตัดไปตัด เรียบร้อย เปิดประตู เฮ้ยแสงสีสวยอ่ะสุดยอดอ่ะโอเค โอ้ยจะโอ้ อีกแล้วอีกแล้วนะ โอ้โหนิดเดียวก็เอามันไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ เฮ้ย ไอ้แท่นวางเนี่ยมันไปอยู่ข้างบนมันผิดวิสัยฮะ โอ้ เห็นเยอะเลยเฮ้ยกุญแจ
This will be useful.
ได้ใช้แน่นอนฮะกุญแจนี้ ต้องเป็นกุญแจนั้นแน่เลยที่ล็อกอยู่อ่ะ กุญแจนอนฮะ ใครได้ฮะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ กี้ รีบกลับแต่เมื่อกี้มันมีทางไปปะ แรกเรากลับเลยเหรอ มีให้สำรวจเยอะแยะให้สำรวจก่อนเหรอฮะ เกมโอ้โหแสงมันจ้าซะเหลือเกิน ถ้าแสงจะสว่างขนาดนี้ <laughs> คืออะไรอ่ะ ว่ามาไกลขนาดนี้จะมีของให้นะ ปั๊บเอ้ยนี่ไง อ๋อ ทำลายหุ่นโอเค achievement ขึ้นฮะ ทำลายหุ่น ภารกิจให้ทำก็โอเคอยู่ฮะ จ้ะแสงจะสว่างอะไรขนาดนั้น ไอเนี่ยไอเหล็กกันเนี่ย ใจจะวาย โอเคฮะที่ได้กุญแจแล้วก็ไขไปแล้ว ห้องอะไร บล็อกการดูแลผู้ป่วยฮะ อ๋อมีจดหมายมีจดหมาย โอเคฮะ
What was this catastrophe about?
เป็นรหัสผู้ป่วยฮะผู้ป่วยที่1096ตายแล้วผู้ป่วยที่984ตายแล้วอ๋อ ตายหมดแล้วฮะ คือเกิดเหตุฆาตกรรมไม่ใช่เกิดเหตุการตายก็คือโรงพยาบาลนี้เกิดเหตุการตายฮะอย่างฉับพลันฮะบ้านเลยร้างฮะว่านะ เฮ้ยเสียง อ๋อเหยียบหญ้าโอ้เหยียบหญ้ามีเสียงด้วย <laughs> ไปเลยนะ โอเค คำเตือนของนักพัฒนา After Hill จะไม่ดำเนินการต่อในบทนี้ฮะเพราะหน้าที่นี้จะเป็น showcase อย่างเดียวฮะเป็นตู้โชว์ฮะให้เราดูในแผนที่ได้อย่างเดียวครับให้ดูได้อย่างเดียวอ๋อตรงนี้ ไม่มีอะไรฮะ map สุดท้ายแล้วฮะ โอเคฮะตรงนี้จะเป็นตู้โชว์ฮะก็คือ showcase ฮะ ก็ให้ดู การสร้าง map นี้เลยฮะ บ้านร้างอ่ะบรรยากาศดีอ่ะดูดิไม้อ่ะ รายละเอียดดีอ่ะ มีแสงหิ่งห้อยด้วยฮะ อ๋อนี่ไงมีไฟมีอะไรด้วยฮะ ล้างอ่ะ ว้าว เสียงนกร้องด้วย เก็บรายละเอียดดีอยู่ฮะ เป็นโซนตรงกลางของโรงพยาบาลฮะ นี่เป็นหอนาฬิกา อ้าว เจ้าของแมปก็ขยันทำอยู่นะ ได้อยู่นะ การก็ลองมาเล่นแบบนี้ดูฮะ แต่จะหมดแค่นี้แล้วฮะ เกมนี้ ช่วงสุดท้ายตรงนี้จะกลายเป็น showcase ฮะเราดูบรรยากาศเฉยๆฮะ โอเคฮะตรงนี้ก็น่าจะมีแค่ในช่วงสุดท้ายของ map นี้ฮะก็จะเป็นการ showcase ฮะโการสร้าง map แต่โดยรวมแล้ว map ก็โอเคอยู่ฮะถ้ามีโอกาสอยากให้เจ้าของ map นี้มาสร้างต่อนะถ้าใครมี map ดีๆยังไงก็แนะนำผมได้นะฮะจะไปลอง test ทดสอบดูฮะ map เขาสนุกแค่ไหนความตื่นเต้นแบบไหนที่ต้องไปแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะถ้าใครชื่นชอบแบบนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะบ๊ายบายเย่เย่เย่
จานเกมเมอร์